สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคสน่ารักน่ารักของแบรนด์ RhinoShield กันค่ะสำหรับ RhinoShield เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านการกันกระแทกได้ดีนะคะ ตัวเคสที่ปอยสั่งมาจะมีทั้งเคสของ iPhone XR iPhone 13 แล้วก็ AirPods 2 ค่ะ ทีนี้มา unbox ดูกันนะคะว่ามีแบบไหนบ้าง เริ่มจากเคสของ iPhone ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ อันแรกอันนี้จะเป็นเคสของ iPhone XR นะคะอันที่2ก็เป็นเคสของ iPhone XR เหมือนกันค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นเคสของ iPhone 13 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเคสของ iPhone 13 ค่ะ สุดท้ายอันนี้จะเป็นเชือกคล้องนะคะ เป็นเชือกคล้องของตัวเคสแบบใสค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะเริ่มใส่เคสให้ดูนะคะ เริ่มจาก iPhone XR ก่อนนะคะ จะมี 2 อันค่ะ อันแรกจะเป็นเคสแบบ solidsuit นะคะ เป็นเคสชิ้นเดียวค่ะ เราสามารถออกแบบได้เองด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเคสที่ปอยออกแบบลายเองนะคะ ตัวผิวเคสจะเป็นแบบด้านๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวลายที่ปอยออกแบบนะคะ สกรีนมาคุณภาพดีเลยค่ะ ที่ด้านข้างเคสตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์ RhinoShield อยู่นะคะ จะลองใส่กับ iPhone XR ของปอยให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้พอดีสวยเลยนะคะ อันนี้ถูกใจมากๆเลยค่ะ สีก็หวานนะคะ ปอยเลือกมาเป็นสีชมพูค่ะ ทีนี้มาดูเคสอันต่อมากันนะคะ อันถัดมาจะเป็นเคส Mod NX ค่ะ จะเป็นเคสแบบ bumper แล้วก็มีแผ่นแยกด้านหลังมานะคะ อันนี้เป็นลายที่ทางแบรนด์มีให้เลือกอยู่แล้วนะคะ เวลาเราจะใส่ตัวแผ่นด้านหลังเนี่ย ให้เราเอาตัวชิ้นนี้ออกก่อนนะคะจากนั้นก็ใส่แผ่นด้านหลังลงไปค่ะ นี่ค่ะ ดูสวยน่ารักดีเลยนะคะ ลองใส่กับตัว iPhone XR ดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีสวยน่ารักมากเลยนะคะ ด้านหลังโชว์สีของ iPhone ด้วยค่ะ อันนี้ก็สวยถูกใจมากๆนะคะ ทีนี้ต่อมามาดูเคสของ iPhone 13 กันบ้างค่ะ นี่ค่ะ เคส iPhone 13 จะเป็นเคสแบบใสทั้ง2อันนะคะ อันแรกอันนี้จะเป็นอันที่ปอยออกแบบลายเองค่ะ นี่ค่ะ สกรีนได้ดีเลยนะคะ สวยถูกใจมากๆค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นเคสลายสนุปปี้นะคะ เป็นเคสที่ทางแบรนด์ collab กับสนุปปี้ค่ะ ลายน่ารักมากนะคะ ตัวเคสใสสวยมากเลยค่ะ อันนี้จะใส่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่แบบมีสายคล้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่สายคล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ในซองจะมีห่วงมาให้นะคะ ปอยจะเลือกใช้เป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตัวห่วงลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดค่ะ จากนั้นเลื่อนมาตรงริมนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองใส่กับตัว iPhone ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ได้พอดีสวยเลยค่ะ ทีนี้ลองใส่สายคล้องดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่สายคล้องแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะใช้ห้อยคอหรือจะใช้สะพายก็ได้ค่ะ ดูน่ารักดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเคสยังสามารถเปลี่ยนปุ่มได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะมีปุ่มให้เลือกหลายสีเลยนะคะ เราจะเลือกเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ วิธีก็เอาปุ่มอันเดิมออกค่ะ ใส่ปุ่มใหม่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนได้ทั้งปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เราสามารถคัสตอมสีได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ทีนี้สุดท้ายมาดูที่เคส AirPods กันค่ะ นี่ค่ะสำหรับเคส AirPods ปอยมีสั่งมา2อันนะคะ จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเขียวค่ะ นี่ค่ะสำหรับอันสีชมพูจะเป็นแบบ custom นะคะ ใส่ตัวอักษรได้ค่ะ อันนี้ปอยใส่เป็นคำว่าปอยนะคะ POY สีทองค่ะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีเขียวค่ะ อันสีเขียวอันนี้จะเป็นลายสนุปปี้นะคะ เป็นลายที่ทางแบรนด์ collab กับสนุปปี้ค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ ในส่วนของตัววัสดุนะคะ ที่ด้านในจะเป็นวัสดุนุ่มค่ะ ส่วนที่ด้านนอกจะเป็นเคสแบบแข็งนะคะ อันนี้ก็ช่วยกันกระแทกได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ข้อดีของเคสแบบนี้ก็คือเราสามารถสลับสีตัวเคสแล้วก็ฝาได้นะคะ นี่ค่ะ จะสลับใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยว POYja ลองใส่กับ AirPods ให้ดูค่ะ POYja ลองใส่กับฝาสีเขียวดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่สลับสีแบบนี้ก็ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเปิดใช้ก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัวเคสดูแข็งแรงมากเลยค่ะ มีที่ห้อยมาให้ด้วยนะคะ ตรงตัวที่ห้อยอันนี้ก็มีชื่อแบรนด์ RhinoShield อยู่ค่ะ ดูสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเคสน่ารักน่ารักของ RhinoShield แบบนี้นะคะ เดี๋ยว POYja ใส่ลิงก์สำหรับสั่งซื้อเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ จะใส่โค้ดส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ POYja หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ